เราก็ต้องเอาของโฟกัสเนี่ยเอาไปเก็บในที่ที่ปลอดภัย อืมใช้คำว่าเก็บแบบถาวรเลยดีกว่า นี่เราพร้อมจะเก็บให้น้องแล้ว ดู ฮ่าฮ่า สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ยู ยู ฮ่าเริ่มเหนื่อยแล้วว่ะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเข้าไปดู Pop it ในบ้านดีกว่าพี่ฟิล์มโฟกัสเข้าบ้านก่อนนะโฟกัสเหนื่อยแล้วว่ะ
ฮะ อ่าโอเค
อืม เข้าบ้านดีกว่า
อะไรของโฟกัสเนี่ยชวนเราออกมาข้างนอกแป๊บเดียวเข้ากลับไปซะแล้ว อะไรเนี่ย งั้นเราเล่นต่อแล้วกันสเก็ตบอร์ดเล่นต่อไป
ปิดเลย นี่ Pop it ของเราหนักมากเลยอะ นี่งั้นเดี๋ยวเทออกมาเลยละกันอือหือว้าว โอ้ เยอะมาก โอ้ เยอะ เล่นไหนก่อนดีเนี่ย อันนี้ละกัน นี่ บีบไปเลย นี่ โอ้โหมันมาก ต่อไปเฮ้ย ยูนิคอร์นดีกว่า โอ้โห เสียงแบบว่าลองบีบตรงนี้สิ ก็กดไปเลย อืม เย็บเปิ้ลด้วย แอปเปิ้ลกดไปได้แล้วก็เอาเฮ้ยอันใหญ่กดเลย อืมกดมันจริงๆเลย เอ๊ะใครโทรมาเนี่ย อ้าวเพื่อนโทรมาเหรอ ฮัลโหลจ้าเพื่อนจ๋ามีอะไร ฮะเล่นเกมเหรอเข้าเกมแล้วเหรอ โอเคโอเคได้ได้ได้อยู่แล้วไปเดี๋ยวนี้แหละโอเคโอเคโอเค เฮ้ยแย่แล้วเพื่อนเข้าเกมแล้วเฮ้ย โห Pop it เยอะขนาดนี้แล้วเราจะเก็บยังไงเนี่ยโห เก็บไม่ทันแน่ๆเลยอะ แล้วเพื่อนๆรออยู่ด้วยอะทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ย งั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บแล้วกันไปเล่นเกมก่อนแล้วกันเฮ้ย มาเร็วมาเร็ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนเรามาแล้ว โอเคโอเคมาแล้วใช่ไหมโอเคมาลงแรงกันดีกว่าเพื่อนไปไปไปเออเดี๋ยวแบกเองเดี๋ยวแบกเองเดี๋ยวแบกเองเออไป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  หืมเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
โอเค เลิกเล่นดีกว่าโหยเหนื่อยมากเลยเนี่ย ฝนใกล้ตกด้วยเข้าบ้านดีกว่าเลิกเล่นละ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยเท้าพลิกโอ้ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห Pop it เต็มไปหมดเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าโฟกัสเล่นแล้วไม่เก็บเนี่ยโอ้โห โอ้โหนั่งสท่าสวยเลย โอ้ยเจ็บโอ้ย อือหือดีเนี่ยหัวไม่ฟาดพื้นเนี่ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเราพลิกยังไงเนี่ยอือหือ ไหนเนี่ยโอ้โห Pop it อันนี้ โอ้เจ็บมากเลยเนี่ย อือหือโอ้ยเจ็บอ่ะอือหือโฟกัสนะโฟกัสเล่นแล้วไม่เก็บเนี่ยทำคนอื่นเดือดร้อนโอ้ยเจ็บมากเลยเนี่ยโอ้ย เฮ้ย อย่างนี้นะต้องแกล้งสั่งสอนซะหน่อย ตั้งแต่จะแกล้งอะไรดีอะ เราหัวช้าในช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกเฮ้ยคิดออกแล้ว โห รู้แล้วแกล้งอะไรดีเพื่อนเรามาดูกันนะว่าผมจะแกล้งอะไรครั้งที่แล้วนะโฟกัสก็แกล้งผมไปแสบมากเลยเนี่ยแสบท้องหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเจอกันโฟกัส เจ็บ นี่ฟิล์มมาแล้ว นี่โฟกัสไม่เก็บใช่ไหมได้งั้นฟิล์มอ่ะจะเก็บให้สะอาดเลยคอยดู นี่ นี่เป็นไงเก็บสะอาดเรียบร้อยนี่เก็บแบบไม่เหลือสักชิ้นเลยนะเนี่ยสะอาดจัดอะโอ้โห งั้นต่อไปนะเราก็ต้องเอาของโฟกัสเนี่ยเอาไปเก็บในที่ที่ปลอดภัย อืมใช้คำว่าเก็บแบบถาวรเลยดีกว่า ตามมาเพื่อนผมเตรียมไว้แล้ว นี่เราพร้อมจะเก็บให้น้องแล้ว ดู เขาบอกไว้ก่อนนะเพื่อนอย่าไปทำตามมันนะอันนี้เป็นการแสดงนะเพื่อนไป เอาวางไปเลยโอ้โหพอดีเลยเนี่ย อ่ะ นี่ เรียนไม่ยอมเก็บใช่ไหมอืม ฟังเลย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็สะอาดเรียบร้อย ไม่เกะกะด้วย โดนแน่โฟกัสไปแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน งั้นแหละตรงนั้นแหละไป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 ยิงเลยเออนั่นแหละ อ่ะเออ ไปเลยไปเลยไปเลย เออทางนั้นแหละเพื่อนทางนั้นแหละนี่ เล่นก่อนนะ บนเขาบนเขาบนเขามา เกือบตาย แต่อีกนิดชนะเพื่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ้าวชนะแล้วเย้ เฮ้ยโอเคนี่ก่อนนะเพื่อนโอเคโอเคโอเคเจอกันใหม่เจอกันใหม่โอเค เฮ้ยเล่นเกมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่น Pop It ต่อดีกว่า ฮ่า มาเล่น Pop It ต่อเอ้า Pop It หายไปไหนหมดเนี่ย อ๋อสงสัยแม่น่าจะเก็บให้แล้วมั้ง ไปดูในกล่องดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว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  ในกล่องก็ไม่มี เอ้าแล้วแม่จะเก็บไว้ไหนอะเอ้าตรงนี้ก็ไม่มีในกล่องก็ไม่มี อืมอยู่ไหนเนี่ยแม่เก็บผิดกล่องหรือเปล่าเนี่ย อืม งั้นลองหาดูแถวๆนี้ก่อนดีกว่าเผื่อแม่จะเก็บไว้แถวๆนี้ ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย Pop It ของเราหายไปไหนนะหารอบบ้านเรายังไม่เจอเลยอะ ไปถามแม่แม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้เก็บ ไปถามพ่อพ่อก็บอกว่าไม่รู้อืมแต่ Pop It จะหายไปได้ไงนะ คิดก่อน เฮ้ย หรือจะเป็นพี่ฟิล์มต้องเป็นพี่ฟิล์มแน่ๆเลยอะคราวนี้สงสัยพี่ฟิล์มต้องแกล้งเราอีกแล้วแน่ๆเลยอะพี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์ม ถ้าเกิดเราไปขอร้องพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มต้องไม่ให้เราคืนแน่ๆเลยอะต้องหาวิธีเอา Pop It คืนให้ได้นะเนี่ย หาวิธียังไงดีอะ คิดก่อนคิดก่อน อืม อ๋อคิดออกแล้ววิธีนี้แหละได้ Pop It คืนแน่นอนนั่งตรงนี้แหละ แล้วเริ่มแผนการเลยละกัน พี่ฟิล์มมองเห็นไหมยังไม่เห็นอีกเหรอ
เฮ้ย เสียงใครร้องไห้อ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโฟกัสอ่ะ เฮ้ยไปดูหน่อยดีกว่า เฮ้ย เป็นไรโฟกัส
พี่ฟิล์ม
ฮะ
Pop it ของโฟกัสหายไปไหนหมดไม่รู้ตอนนั้นโฟกัสเล่นอยู่ตรงนี้
หรอ
ไม่ใช่
แม่เก็บไปเปล่า
แม่ไม่ได้เก็บพ่อก็ไม่ได้เก็บพี่ฟิล์มเก็บหรือเปล่า
ถึงไม่ได้เก็บนะโฟกัส
หรอ
เออ
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงอะพี่ฟิล์มเนี่ยนะพี่ฟิล์มถ้าแม่รู้นะว่าใครอะเอา Pop it ของโฟกัสไปอะแม่ต้องตีแม่ต้องหักค่าขนมหรือแม่อาจจะไม่ให้ค่าขนมเลยก็ได้
ฮะไม่จะตีเลยเหรอหรือไม่จะหักค่าขนมอีกเหรอ
อาจจะไม่ให้เลยก็ได้
หุยอาจจะไม่ให้เลยก็ได้เหรอ แล้วการหาดีหรือยังอ่ะ
เนี่ยพี่ฟิล์มโฟกัสนะหารอบบ้านเลยนะโฟกัสยังไม่เจอเลยอ่ะ แล้วแถมนะพ่อยังบอกด้วยว่าถ้าเกิดใครเอาไปซ่อนนะพ่อจะเคกหัว
ฮะ หุยฉีกหัวเหรอ
ให้นอนกับโบ้คืนนี้
เฮ้ย
อืมนั่นแหละพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มรู้ไหม
จริงปะเนี่ย
Pop it ของโฟกัสอยู่ไหนอ่ะ
เราไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
และอีกอย่างนะพี่ฟิล์มพ่อบอกว่าถ้าเกิดใครอ่ะเอา
ฮะ
Pop it ไปซ่อนใช่ไหมพี่ฟิล์มพ่อนะจะไม่ให้จับคอมหนึ่งเดือน
ฮะหนึ่งเดือนเลยเหรอ
ใช
เฮ้ย่จริงปะเนี่ยโม้ปะเนี่ย
ใช่ไม่ได้โม้พี่ฟิล์มโฟกัสพูดจริงๆ
เออ เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วทั้งพ่อทั้งแม่เลยถ้าเกิดพ่อกับแม่รู้นะเฮ้ยเราต้องอดเล่นเกมเดือนหนึ่งแน่เลยอ่ะเราอยู่แบบไม่มีเกมไม่ได้อ่ะเฮ้ยแย่แล้วทำไงดีอ่ะงั้นเราไปคืนน้องโฟกัสดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาพี่ฟิล์มจะไปไหนอะพี่ฟิล์ม <laughs> สงสัยจะไปเอา Pop it เมื่อคืนเราแล้วมั้งแล้วเราก็ร้องไห้ต่อไปเลยแผนนี้แหละสำเร็จ
โอ้ยแย่แล้วฝนก็ตกอะไรเนี่ยเฮ้ยเราต้องรีบคืนโฟกัสแล้วไม่งั้นพ่อแม่รู้แน่เลยอ่ะเฮ้ยรีบเอาคืนดีกว่าฝนฝนก็ตกฟ้าจะผ่าไหมเนี่ย ฝนตกเปียกหมดเลย เฮ้ยนี่นี่เรามาแกล้งใครเนี่ยเหมือนกับเราโดนแกล้งซะเองเลยเนี่ยเวรกรรมวะเนี่ยไอ้ อืม เฮ้ยต้องรีบคืนต้องรีบคืนรีบขุดรีบขุดฝนก็ตกอีก เฮ้ยโอ้โหใช้มือเลยแล้วกัน โอ้โหเอาขึ้นยากด้วย โอ้โหใครช่างฝังเนี่ยฮะ ฮึ ฮึ พี่ชายทั้งหลายอย่าไปแกล้งน้องกันนะครับผมเดี๋ยวเป็นอย่างเงี้ย แล้วใครเขาแกล้งน้องกันอย่างเงี้ยเอ้ยผมไปแล้ว เฮ้ยบอกให้มึงเจอแล้ว
อยู่ไหนพี่ฟิล์ม
ฟิล์มไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยจริงๆนะเหมือนกับมีคนเอาไปฝังดินไว้แต่ว่าไม่ใช่ฟิล์มนะโฟกัส
อ้าวเหรอ
ใช่ฟิล์มเห็น
ทำไมมันเละอย่างเงี้ย
อ่ะเอาไปโฟกัส
ไม่
เอาไปดิ
มันเละพี่ฟิล์ม
เร็วๆเดี๋ยวแม่พื้นเปื้อนแม่ด่าถือ
เออก็ได้
เออ
โอ๊ย
เอองั้น คืนหาเจอนะก็ไม่ต้องบอกพ่อแม่นะ
เออ เออ
ฮะ
ไอ้บอกแล้ว
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวจับมือ
เออไม่ต้องยืน ไปแล้ว
ว้าทีนี้แล้วก็มีเกมเล่นแล้วทั้งเดือนทั้งปีตลอดไป เกือบไปแล้วเราโหอะไรเนี่ยเปื้อนหมดเลยเนี่ยอ่ะงั้นคลิปนี้แกล้งไม่สำเร็จอ่ะเพื่อนๆให้ตายเถอะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวแกล้งใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สรุปก็ไม่ได้เอาคืนเนี่ยใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมขอไปล้างมือก่อนหือเละหมดเลย